เหลี่ยงจุ้ยไม่ใช่จับเลี้ยง
อ้าว
นี่ไงเหลี่ยงจุ้ยนี่ไง
แล้วเหลี่ยงจุ้ยคืออะไร
จุ้ยแปลว่าน้ำ
เหลี่ยงจุ้ยคืออะไร เหลี่ยงจุ้ยคืออะไร เดี๋ยวฉันจะ ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Kungkingstyle Channel ครั้งนี้นะ รายการ Born to Eat รายการที่จะพาเพื่อนๆนะ ไปกินอาหารนะคะ ทั่วสารทิศเมืองไทยและต่างประเทศนะคะ อาหารที่เราก็จะรีวิวกันตรงๆนะคะ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ไม่มีการ discredit นะ แล้วตอนนี้นะเรากันอยู่กันที่ตัวเมืองนครปฐมค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์ใช่ไหมที่เราเคยเข้าใจผิดว่ามันคือพุทธมณฑลแถวบ้านเรา คือจริงๆกันอยู่ตรงนี้นะคะ ที่นี่นะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีงานวัดนะ แต่รอบข้างองค์พระนะ ตอนช่วงกลางคืน ก็ประมาณสัก
มีองค์
5-6 โมงเขาก็จะเริ่มจัดร้านนะ บรรยากาศก็จะแบบประมาณนี้เลย คนจะเยอะมากเลยวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ร้านแรกนะคะ ร้านแรกของเรานะ เดินตรงเข้ามานะ อยู่ซ้ายมือชื่อร้านตี๋เบเกอรี่ ร้านตี๋เบเกอรี่ไม่ได้ขายเบเกอรี่นะคะ เขาบอกว่าเขาเคยขายเบเกอรี่ แต่ว่าตอนนี้ค่ะมาขายลูกชิ้นทอดแล้ว ลูกชิ้นทอดที่นี่นะคะ 12 ชิ้น 30 บาทถูกมากเลย
นอกจากราคาที่ดีงามแล้วตัวลูกชิ้นเนี่ยจะทอดจนกรอบที่แบบไม่ได้กรอบแบบโป่งๆด้วยนะคะทุกคนมันจะเป็นกรอบแล้วก็มีเนื้อลูกชิ้นปลาอยู่ข้างในคือเด็ดมากๆเลยส่วนอีกอันนึงที่อร่อยคือไส้กรอกเนื้อกรอบตัวนี้เลย
ที่มันยังมีความแบบ
เปรี้ยว
ใช่เปรี้ยวๆเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยป่ะ
ๆจิ้มนี้อร่อย
มันจะไม่ได้กรอบๆโป่งๆเหมือนแบบข้างในไม่มีอะไรนะ มันมีเนื้อมันมีความเป็นแบบลูกชิ้นปลาอยู่ร้านนี้อร่อยใช้ได้อะ ไปดูร้านต่อไปออเดอร์ค่ะนี้นะ เราอยู่กันที่ร้านข้าวมันไก่ยอดแหลมค่ะ เป็นร้านข้าวมันไก่นะ ที่สามารถปนได้ ฝั่งนี้เราเลือกข้าวมันไก่อบนะ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นไก่ทอด เดี๋ยวมาดูเขาเปิดร้านตั้งแต่ประมาณ4 โมงนะ ปิด 3 ถึง 4 ทุ่มนะ นี่แล้วก็มีการแบบแนะนำด้วยแนะนำซอสของที่นี่นะคะเขาบอกว่าไก่อบเนี่ยต้องกินกับซอสนี้ มันต้องเด็ดที่ ซอสนะคะใช่ไหมไก่ทอดใช่ปะไม่ใช่ไก่อบต้องฝั่งนี้ใช่ไหม
ไก่อบ อันนี้ไก่ทอด
จะมาชิมทีละฝั่ง ชอบไก่อบกินไก่อบก่อนนะคะ หนังดูแลดูกรอบมากๆเลยนะ นะจ๊ะ อ่ะ แต่มันไม่กรอบยัง นะแต่ว่าน่าอยู่ได้อยู่แล้วก็นี่นะ ฝั่งนี้เป็นไก่ทอดนะคะไม่รู้ว่าจะกรอบอย่างที่ดูเหมือนว่าจะกรอบหรอ ยังไม่โดนอ่ะ ยังไม่มาเท่าไหร่ นี่อีกร้านนะคะ ชื่อร้านหน้ายอดผักแต่เรายังนั่งอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่นะคะ สนิทกันค่ะ สามารถสั่งมาทานได้นะนี่เรามาดูเนื้อก่อน คือแบบน้ำมันดูแบบไม่
สีไม่เหมือน
สีไม่เหมือนปกติที่เราเคยกินเลยนะ
กรุงเทพนะ
นี่มันจะออกเหมือนซีอิ๊วยังไงนะแล้วปกติ
เหมือนกระเพาะปลาสีเหมือนกระเพาะปลา
ใช่แล้วถ้าปกติอะร้านหน้าที่เรากินก็จะสีแบบขุ่นๆขาวๆเนาะอ่ะไหนมาลองซิ
ขาวขาวขุ่นๆ
มาลองกินหมูก่อน รสชาติไม่เหมือนที่ไหนเลยนะ รสชาติมันจะหอมกลิ่นกระทะแล้วก็จะแบบอมหวานๆนิดนึงเหมือนซีอิ๊วอ่ะเฮ้ยแปลกดีแปลกดีเดี๋ยวกินเส้นกินเส้น เฮ้ยถามว่าใช้ได้นะใช้ได้สำหรับแบบคนชอบกินหวานๆด้วยนะกลิ่นมันมีแบบกระทะเขาหอมหอมกลิ่นกระทะนะไปดูเส้นนะ เส้นนุ่มมาก เส้นแบบ ไม่เคยกินแบบเส้นใหญ่รสชาติอย่างนี้ด้วย เขาผัดให้มันนุ่มๆอ่ะ ไม่ได้ผัดให้มันแห้งๆนะ ร้านนี้ใช้ได้นะลองมากินกันได้นะร้านติดกับร้านลูกชิ้นทอดที่เมื่อกี้เรารีวิวนะที่เป็นร้านแรกนะคะ ใช้ได้ถ้าได้กลิ่นการผัดนี่ก็ลดแล้วแล้วก็แถมมี ลูกชิ้น มี10
เหลี่ยงจุ้ยไม่ใช่จับเลี้ยง
อ้าว
เนี่ยไงเหลี่ยงจุ้ยนี่ไง
แล้วเหลี่ยงจุ้ยคืออะไร
จุ้ยแปลว่าน้ำ
เหลี่ยงจุ้ยคืออะไร เหลี่ยงจุ้ยคืออะไรไปถามมาแล้วเขาบอกว่าเป็นน้ำสมุนไพรใช้สมุนไพรหลายๆอย่างนะจ๊ะไหนใครดูดิ
สมุนไพรน่าจะสัก
หวานหวานเอาอีกรอบดิ
5% เหมือนน้ำไอ้เนี่ยเฉาก๊วยอ่ะ
เหมือนน้ำเฉาก๊วย
เหมือนน้ำ ไอติมนมหมีปั่นคืออะไรอาจารย์
ไหน ปั่นกับไอติมด้วยนะ ร้านบอกว่าไม่มีสาขานะคะเป็นเจ้าเก่าดั้งเดิมแสดงว่าต้องมีที่นี่ที่เดียวนะคะมีที่นครปฐมเท่านั้นนะ
ข้าวเหนียวเยอะ
ไอ้นี่นะไอติมก็เป็นแบบสีแบบอย่างดีนะ ไปดีกว่าไม่รีวิวละ อยากจะเอาไปคืนมา อันนี้นะอีกเมนูนะนมหมีนะเผื่อจะแก้อะไรได้นะ เป็นไอแบบเขาเรียกอะไรนมตาหมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปั่นกับไอติมนะ
นมหมีปั่นไอติม
ขนลุกอ่ะ ทำไมเมื่อกี้กินครั้งแรกรู้สึกโอเคนะลองกินอีกรอบ
กลิ่นมันเหมือนมีนมแมวนิดๆอ่ะ
บอกไม่ถูกอ่ะ ใครอยากรู้ต้องมาลองกินเองนะคะไม่พูดอะไรแล้ว
แต่ว่าไอติม
โหอันนี้นี่แบบ
ข้าวเหนียวแข็งมาก
ตอนนี้นะเราอยู่กันร้านชอค่ะร้านชอจะมี3อย่างนะชอทอดมันกุ้ง ชอโฟทะเลนะ
ข้าวต้มปลา
ใช่แล้วก็มีชอหอยทอดด้วยเอ้ยใช่ไหมใช่ไหม
คนเยอะมาก
ใช่คือร้านเนี้ยเราแก้ตัวจากร้านเมื่อกี้นะไอติมนะ <laughs> คิดว่าน่าจะผ่านเพราะแพ็กเกจนี่ดีมาก
ลองหอยทอดสักจานไหมล่ะ
แพ็กเกจดีมากแล้วก็หอมมากเลยนะหอมมากๆเลยนะนี่มี5ชิ้น
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
5ชิ้น 80 บาท นี่ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะน้ำจิ้มแพ็กเกจดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเราก็อยากใส่นะแต่ขี้เกียจมันเลอะเทอะอ่ะ ขอชิมเลยแล้วกัน เออ ใช้ได้อยู่ ไม่งั้นเขาไม่มีถึง3อย่างหรอกอันนู้นน่าจะใช้ได้อะค่ะแต่วันนี้เรา จะกินเหรอ
อืม
ไม่ไหวแล้วนะ
อันก็แบ่งกันจานเดียว
หุย เพื่อนเพื่อนรู้จักคำว่าอะไรนะ แล้วคำว่าอะไรนะบุยเจีย ใครรู้จักคอมเมนต์มาด้วยนะว่าบวยเจียคืออะไรคือไม่เคยได้ยินเลยได้ยินวันนี้วันแรกนะอ่ะเป็นเหมือนเราปะ ชอบกินอ่อส่วนแต่ไม่ชอบกินหอย คือพูดง่ายๆคือชอบกินแป้งอะ กับไข่จริงๆเป็นอย่างนี้จริงๆคือเวลากินอะจะต้องเอาหอยให้คนอื่นอะ ร้อนร้อน ผมกัดอะไรเข้าไปแข็งๆอ่ะ
พอดีเปลือกหอย
จ้ะหอยจ้ะ อ๋อส่วนใจนิ่มๆถ้าใครชอบอ๋อส่วนแบบนิ่มๆนะ อันนี้ก็ใช้ได้อะแต่ส่วนตัวชอบเป็นคนชอบแบบกรอบๆอ่ะเขาชอบกินแป้ง
อ๋อไอ้กรอบๆมันหอยทอด
อ๋อเหรอ อ๋อมันไม่เรียกอ๋อส่วน
ไม่ใช่ออกส่วน
เรียกหอยทอดใช่ไหมเออ
แค่เรียกหอยทอด
แต่เราก็จะไม่กินหอยนะตอนเด็กๆเคยสั่งแล้วแม่ด่าไว้บอกว่า พี่คะ ขอหอยทอดแบบไม่ใส่หอยนะ
หอยทอดไม่ใส่หอย
เออหอยสดมาก ระฆังทองน้ำปลาหวานนะคะ ไหน
ไม่เอา
เอากี่อันนี่ อันละเท่าไหร่นี่
เอาเดียวเดียว ละ100
อันละ100ถ้าใครมานครปฐมนะ ต้องมาร้านนี้นะระฆังทองน้ำปลาหวานนะคะ
มะม่วงโลเท่าไหร่อ่ะ
ปกติร้านนี้จะต้องต่อคิวนะ เห็นคิวไหมเห็นคิวไหม
มะม่วงอะไร เอ้ยมันเป็นมะม่วงอะไรอ่ะ
แต่วันนี้เรามาโชคดีนะ ตอนที่ ได้เลย
อ๋อเป็นแก้วขมิ้นแบบเนื้อเขียว เนื้อเป็นเนื้อเหลืองใช่ป่ะ
ลูกตาลไหมลูกตาลไหม
ต้นมันคือต้นมันแก่มันก็จะออกลูกพอออกลูกปุ๊บ ต้นแม่ก็จะตายมันก็จะมีลูกออก
อยู่ข้างๆเหมือนกล้วย
ข้างๆก็จะมีต้นใหม่ขึ้นมาเขาเรียกว่าต้นลูกค้าแม่
อ๋อ อ้าวแล้วต้นหนึ่งนี่อายุประมาณเท่าไหร่กว่ามันจะออกลูกอ่ะ
อ๋อต้นลูกค่ะแม่
ปีหนึ่งอ่ะได้กินลูก
โอ้โหแสดงว่านี่ที่เรากินนี่หูของ rare item เลยนะ
แลเทม
เอามารีวิวเลย rare item
เขาเรียกของสูง
อาจ้าของสูง <laughs> ขอบคุณค่ะ มา กินนะลูกลานนะ กว่าจะได้กิน1 ปีนะ
15
ถูกมาก ถ้วยละ25 บาท เรานะแอบไปลง story ว่ามานะ คือแบบไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆ เพื่อนนะทักมาจากอังกฤษเลยนะ บอกว่ามาที่นี่นะจะต้องกินร้านหนึ่งนะ ชื่อบัวลอย เขาก็บอกจำชื่อร้านไม่ได้ เราก็พยายามสรรหา แต่คิดว่าน่าร้านนี้ชื่อบัวลอยแต้จิ๋วนะ เพื่อนบอกเต้าทึงร้านนี้นะ เนื้อนุ่มแบบไอ้แป้งมันนะนุ่ม แล้วก็หากินที่ไหนไม่ได้ ก็เลยต้องมาลองนะ เพราะว่าตามเพื่อน เพราะเพื่อนเป็นคนท้องถิ่นนะฮะ บอกว่ามาทุกวีค มาทุกอาทิตย์เลย 25เขาบอกเริ่มต้นใส่แป้ง30นะ แล้วไหนคือแป้งอ่ะ อันนี้ใช่ไหมอ่ะ
แป้งกลมๆอ่ะ
อันนี้กลมๆใช่ไหม นี่ลำไย
น้ำมันลำไย
เร็วๆๆๆๆๆก่อนที่ตอนที่เมมจะหมด นี่ไงเจอแล้วใช่ไหม
มันแนว <laughs> อ๋อนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เขาเรียกแป้งอะไร
แป้งแชงซิมอี
นี่
เด้งเด้งหนึบหนึบ
ใช่แป้งมันเด้งๆหนึบๆแต่ถามว่า นี่มันเป็นการกินครั้งแรกไง เขาไม่เคยกินร้านอื่นก็ยังไม่รู้ไงแต่ถามว่ามันหนึบจริงนะ อร่อย แล้วก็ในเนี้ยเวลาใส่น้ำแข็งลงมานะจะหวานพอดีมากๆเลย
คนของขึ้นมาคนของขึ้นมา
นี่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 เต็มเลย ไปกลับได้แล้วนะรองเท้าก็พังไปแล้วนะทุกคน <laughs> เดินจงพังเลยนะ วันนี้นะก็กินหลายอย่างเลยกินแบบสุ่มจริงๆ สุ่มแบบที่ไม่ได้มาจากรีวิวไหนมาจากแบบเดินแล้วรู้สึกว่าร้านไหนแบบน่ากินนะ ก็จากที่เพื่อนๆเห็นไปเราก็รีวิวกันตรงๆว่าร้านไหน กินได้กินไม่ได้นะคะ แอบช็อกไปบางอย่างเหมือนกัน ครั้งนี้นะก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วมาตามกินกันนะคะ ที่นครปฐมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Born to eat นะ ช่วงนี้จะกินบ่อยเหมือนกันเริ่มแบบมาแล้วปรุง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ถอดดิ
เนี่ย แบ่งกันคนละข้างไม่เป็นไร
ถอดแล้ว ไม่เอาไม่มีประโยชน์มันเดินก็ไปเหกกระเพกสองข้างเอาถอดออกมา
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ทิ้งไปเลย น่าเบื่อ
ใครก็ได้ บริจาครองเท้าให้เด็กยากไร้นี่
อะไรสีอะไร
สีอะไรเจ็บปวดที่สุด
สีอะไรเจ็บปวดที่สุด
สีกระแทกเหา